สวยๆนะครับเนี่ย โห กรีดเฉพาะที่สวยๆนะครับ นี่แบบนี้เลย ขอบนี้ไม่เอา ทิ้งไป ต้องไปทิ้งในป่านะครับเนี่ย ทิ้งแถวนี้ไม่ได้ เดี๋ยวคนผ่านไปมาเขาจะมาเก็บ ถ้าแม่ของต่อมาตอม เขาอาจจะโดนต่อยได้ทุกคน ต้องเอาไปทิ้งในป่านะครับ ทิ้งให้หมดเลยเสี้ยนพวกนี้ เดี๋ยวจะทำให้ตัวอ่อนของต่อเสียได้ แบบนี้ต้องรวมกันไปทิ้งในป่านะครับ เริ่มโตแล้วนะครับสำหรับต่อหม่อนช่วงนี้ ติ้ง ใส่มือ ชึบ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  กรีดเลยครับ ตามรอยที่ไม่มีตัวอ่อน แล้วก็บิด ตกแต่งให้สวยงาม ใส่ตะกร้า อ้าว ตรงนี้กรีดแล้วลืมไป ถือว่าสวยรังนี้ แต่ว่าไม่ค่อยโตครับทุกคน สวย ยังไม่โตเต็มที่สำหรับต่อหม่อน รังโตเต็มวัยไม่ต่ำกว่า 10 นะครับ สำหรับต่อสายพันธุ์นี้ ตรงนี้เอา นี่แบบนี้ ตรงไหนดี นี่ นี่ก็ไว้ทิ้งได้เลย แบบนี้นะครับ นี่ บิด ใส่ตะกร้า บิด ใส่ตะกร้า โอ้ รังนี้น่าจะได้นะครับ ประมาณ 5-6 กิโลครับผม นี่ อุ้ย ทำไมฉีกแบบนี้ สวยครับ สวย ตรงนี้ยังไม่ปิดกระดาษเลย น้ำหนักดีนะครับเนี่ย แต่ลูกค้าไม่ค่อยชอบครับทุกคนแบบนี้ ลูกค้าชอบแบบปิดกระดาษขาว